สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วกับคุณครูสุกัลยาแก้วประสิทธิ์ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ในเรื่องเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหา เป็นไงกันบ้างคะ แบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่แล้ว นักเรียนพอจะหาคำตอบได้ไหมเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมคะ ก่อนลงมือทำกิจกรรมในวันนี้ คุณครูขอทบทวนความรู้ของสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ เป็นการนำเอากฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่ครอบคลุมทุกกรณี มาใช้พิจารณาในการแก้ปัญหาทำให้สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ สรุปง่ายๆก็คือการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะเนี่ยเป็นการนำเอากฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่มีอยู่มาช่วยในการแก้ปัญหานั่นเอง สำหรับวันนี้มาทำกิจกรรมกันต่อนะคะ ในกิจกรรมเงื่อนไขแสนสนุกนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้และเติมเครื่องหมายถูกหรือผิดลงในช่องตารางให้ถูกต้องนะคะ เงื่อนไขสถานการณ์มีอยู่ว่าอิงฟ้า แป๋วแหวว ไก่โต้ง และข้าวปั้นชวนไปเที่ยวที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน โดยแต่ละคนได้นำของไปคนละหนึ่งอย่างที่ไม่ซ้ำกันตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ เงื่อนไขมีอยู่ว่า หนึ่ง ไม่มีเด็กผู้หญิงคนไหนนำผลไม้ไปด้วย สอง สิ่งที่แป๋วแหวนำไปมีรสหวาน สาม สิ่งที่ไก่โต้งนำไปมีเมล็ดเดียวในหนึ่งลูก ในการแก้ไขปัญหาแต่ละครั้งนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลและเงื่อนไขที่มีอยู่ก่อน จากนั้นตัดข้อมูลที่เป็นไปไม่ได้หรือไม่สอดคล้องออกนะคะ และเพื่อหาข้อสรุปหรือหาคำตอบ อย่างเช่น เงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขที่หนึ่งนะคะ ไม่มีเด็กผู้หญิงคนไหนนำผลไม้ไปด้วย นักเรียนก็พิจารณาข้อมูลที่อยู่ในตารางนะคะว่าข้อมูลไหนใครเป็นเด็กผู้หญิงบ้าง อ่า อิงฟ้า แป๋วแหวว เป็นเด็กผู้หญิง ส่วนไก่โต้งและข้าวปั้นเป็นเด็กผู้ชายนะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลที่เป็นไปไม่ได้ออก โดยการใส่เครื่องหมายกากบาทลงไปในให้ตรงกับช่องผลไม้นะคะ ส่วนเด็กผู้ชายเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ที่จะพา คัพเค้กกับแฮมเบอร์เกอร์มา ก็ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายกากบาทให้ตรงกับช่องคัพเค้กและก็แฮมเบอร์เกอร์นะคะ จากนั้นก็พิจารณาเงื่อนไขไปเรื่อยๆ จนได้คำตอบที่ต้องการนะคะ หากนักเรียนต้องการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมในเรื่องของการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปศึกษาค้นคว้าได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้ และเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ